เราจะปลูกโดยการหั่นเอาเฉพาะส่วนที่มีหน่อไปปลูกค่ะ วิธีนี้ทำได้ง่ายและก็ยังสามารถเอาหัวขิงที่เหลือไปทำอาหารได้ด้วยค่ะ เมื่อเราได้หน่อที่หั่นแยกมาจากหัวของขิงแล้ว เราจะบ่มไว้ก่อนให้หน่อแตกขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วค่อยเอาลงดิน ความชื้นของทิชชู่ประมาณนี้นะ แล้วก็วางหน่อลงไปได้เลย และทุกวันให้เพื่อนๆมาเปิดดู ถ้าทิชชู่แห้งให้พรมน้ำแล้ววางไว้ในที่ร่มเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน่อที่เราบ่มเอาไว้ 10 วันจะหน้าตาเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะมีรากเล็กๆ ขึ้นมาด้วยค่ะ คราวนี้เราก็สามารถเอาไปลงดินปลูกได้เลย โดยเราจะปลูกลงกระถาง 4 นิ้วก่อนแล้วค่อยย้ายลงกระถางที่ใหญ่กว่าค่ะ แต่เราจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วยค่ะ ดู
จะเอาน้องไปไว้ไหนดีนี่
มาต่อกันค่ะ ดินที่เราใช้จะเป็นดินปลูกทั่วไปผสมแกลบแล้วก็มูลวัวนะ การกลบดินให้เหลือหน่อขึ้นมาประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็กดดินรอบๆกระถางเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อตอนรดน้ำ น้ำจะได้ไม่มาขัง จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้ววางไว้ในที่ร่มรำไร ระหว่างนั้นก็ให้เพื่อนๆรดน้ำ